แปลงที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงที่สองตาเล็กกำลังรดน้ำนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเกือบจะได้ปลูกผักแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้าผักสลัดที่เราเตรียมรอนะคะ บรรยากาศยามเย็นอากาศดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนนะคะ มาปลูกผักสลัดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมดิน ปลูกผักสลัดนะคะ สำหรับใครที่ต้องการผักสลัดไว้กินช่วงปีใหม่นะคะ ไว้กินไว้ขายนะคะแหวนแนะนำให้ปลูกช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้กินได้ขายช่วงปีใหม่พอดีนะคะ วันนี้วัน วันนี้เราก็จะมาสองคนกับตาเล็กเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
ตาเล็กก็กำลัง ถากหญ้า ข้างๆร่องผักออกนะคะ เพื่อป้องกัน หนอนกับแมลงนะคะ ที่จะมาซุกซ่อนอยู่ในกอหญ้าเพื่อที่จะมากินผักของเรานะคะ ก่อน ก่อนที่เราจะปลูกผักนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดข้างๆแปลงผักก่อนนะคะ เพื่อป้องกันหนอนและแมลง ทางนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วก็หอมเบ่งกวางตุ้ง สวนเราปีนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แต่ก็ทยอยปลูกได้บ้างแล้วแหละ ตาเล็กเป็นคนถากหญ้านะคะ แหวงก็จะเก็บเศษหญ้าออกนะคะ เอาไปโกง หลังจากที่เราถากหญ้าข้างๆร่องแปลงผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขุดดิน กับแปลงอีกรอบนะคะ แปลงนี้ขุดไว้นานแล้ว ก่อนจะปลูกเราก็จะมาขุดใหม่อีกรอบนะคะ ขุดดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้คราดนะคะ เกลี่ยก้อนดินนะคะ ทำเป็นร่องนะคะ เกลี่ยเกลี่ยดิน ปรับดินให้ สวยงามนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นแปลงผักนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้ยังไม่ได้เกลี่ย แปลงผักของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ทำแปลงเสร็จแล้วนะคะ ตาเล็กก็จะ เข็นขี้วัวมาใส่นะคะ เป็นจุดๆแบบนี้ แล้วเราค่อยใช้คราดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทีหลังนะคะ หลังจากเทขี้วัวเสร็จแล้วนะคะ ตาเล็กก็จะใช้คราดนะคะ เกลี่ยขี้วัว ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กับดินนะคะ พอเราเกลี่ยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตาเล็กก็จะสับอีกรอบนะคะ สูตรการปลูกผักไม่ไม่ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าวิธีการของแหวนที่สวนของแหวนนะคะแหวนก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ เป็นประจำทุกขั้นตอนนะคะ กว่าจะได้แต่ละแปลงนะคะ ก็มีหลายขั้นตอนนะคะ หลังจากที่ใช้คราดคลีเกลี่ยขี้วัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้คราดสับดินใหม่อีกรอบนะคะ กว่าจะได้แต่ละแปลงนะคะ หลากหลายขั้นตอน แต่รับรองนะคะว่าทำวิธีนี้แล้วผักสวยผักงามทุก ครั้งที่เราลงมือปลูกนะคะ แล้วก็จะสับ หลังจากสับเสร็จแล้วก็จะใช้คราดเกลี่ยใหม่อีกรอบนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ สอนวิธีการขุดดินนะคะ แล้วก็ทำแปลงผักแล้วก็ผสมขี้วัวนะคะ กว่าจะ ได้ปลูกนะคะว่า มีขั้นตอนแบบไหนบ้างนะคะ ที่สวนเราก็จะใช้วิธีนี้ทุกครั้งที่เราลงมือปลูกผักนะคะ ถึงจะใช้เวลามากนะคะ กว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอนแต่รับรองนะคะทำเสร็จแล้วปลูกผักออกมาแล้วนะคะ ผักสวยผักงามมากนะคะ ขี้วัวนะคะ ถ้าใครไม่มี จะใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะคะ ก็ได้แต่ว่าเว้น เว้นรู้สึกว่าผักมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเราใช้ขี้วัวผสมกับอินทรีย์นะคะโอ้ถ้าเราใช้อินทรีย์ผสมกับเคมีนะคะ ผักของเราก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะงามเร็วนะคะ ก็จะได้ตัดขายตัดกินเร็วนะคะ ใส่แต่เคมีอย่างเดียวผักมันก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าเว้นก็ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าดินเราดีนะคะ เราบำรุงด้วยปุ๋ยขี้วัวนะคะ ผักของเราก็จะยิ่งสวยเพิ่มขึ้นนะคะ ก่อนปลูกผักทุกครั้งนะคะ เราก็จะรดน้ำดินให้ชุ่มก่อนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมารดน้ำดินให้เปียกก่อนนะคะ นี่ รดให้ดินชุ่มน้ำก่อนนะคะ ฝั่งนู้นตาเล็กก็กำลังทำแปลงอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แหวนก็จะมารดดินโร พอรดดินเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้าผักสลัดลงปลูกนะคะ ทุกครั้งที่แหวนจะปลูกผักนะคะแหวนก็จะ รดน้ำกับแปลงผักให้ชุ่มก่อนทุกครั้งนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ เดี๋ยวแหวนจะพามาปลูกผักรอตาเล็กนะคะ ตาเล็กกำลังรดน้ำผักแปลงนั้น กล้าผักสลัด บีบก้นหลุมก่อน จะได้ดึงง่ายๆนะคะ นี่ กล้าผักของเรารากสมบูรณ์มากค่ะ ถ้าใครจะปลูกช่วงนี้นะคะ ก็ได้เก็บช่วงปีใหม่พอดีนะคะ ใครที่ไม่อยากซื้อผักเขากินช่วงปีใหม่นะคะ ไว้กินเลี้ยงไว้ฉลองปีใหม่นะคะ แหวนแนะนำให้ปลูกช่วงนี้เลย แล้วก็จะใช้นิ้วเจาะนะคะ สังเกตดูดินของเรานะคะ มีแต่ขี้วัวเลย ดินร่วน แล้วก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ แหวนก็จะดึงกล้าผักสลัดไว้รอตาเล็กนะคะ ให้ตาเล็กมาปลูก
หมดเลย
อืม
ทำพูดว่า
ปลูกเสร็จหนึ่งแปลงแล้วนะคะ ต่อไปมาเริ่มแปลงที่สองกันเลยค่ะ กล้าผักสลัด